สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้ก็มาเรียนภาษาไทยง่ายๆกับครูเรอุไรรัตน์สุภาษิตกัน วันนี้คุณครูมีอุปกรณ์มาด้วยหนึ่งอย่าง อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าคืออะไร ปิ้ง อันนี้คืออะไรคะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะนี่ก็คือกล่อง เป็นกล่องกระดาษธรรมดาซึ่งคำว่ากล่องเป็นคำอะไรคะ เก่งมากค่ะเป็นคำควบกล้ำ ซึ่งเราจะเรียนกันในวันนี้ในเรื่องคำควบกล้ำแบบง่ายๆแบบย่อๆไปกับครูเรกันนะคะ เด็กๆเคยได้ยินเรื่องคำควบกล้ำกันหรือยังเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าคำควบกล้ำคืออะไร นี่นะคะคำควบกล้ำก็คือคำที่มีพยัญชนะ2ตัวนะคะเด็กๆเรียงกันแล้วก็ออกเสียงกลืนกัน ซึ่งพยัญชนะตัวหลังคือตัวกล้ำ ได้แก่ตัวอะไรบ้าง1เลยก็คือ รอเรือ 2ลอลิงและ3วอแหวน มาดูกันค่ะว่าคำควบกล้ำเนี่ยมันแบ่งออกเป็นกี่ชนิด คำควบกล้ำค่ะเด็กๆแบ่งออกเป็นแค่2ชนิดด้วยกัน2ชนิดนี้ได้แก่1คำควบกล้ำแท้ เจ้าคำควบกล้ำแท้เนี่ยก็คือพยัญชนะ2ตัว ออกเสียงกล้ำกัน มาดูคำที่คุณครูยกตัวอย่างนะคะแล้วก็เด็กๆอ่านฝึกอ่านตามคุณครูไปด้วยเช่นคำว่าควาย กลอง ปลา ขวาง พร้อม และ ฟรี คุณครูมีเทคนิคในการออกเสียง รอเรือและลอลิง รอเรือเวลาเราอ่านนะคะเด็กๆให้กระดกลิ้นรัวแต่ลอลิงให้กระดกลิ้นแค่1ครั้ง ไม่ยากเลยค่ะต่อไปมาดูคำควบกล้ำชนิดที่2ก็คือคำควบกล้ำไม่แท้นั่นเองเมื่อกี้คือคำควบกล้ำแท้ชนิดที่2ก็คือคำควบกล้ำไม่แท้ เจ้าคำควบกล้ำไม่แท้คืออะไรก็คือพยัญชนะ2ตัวนะคะเด็กๆแต่ออกเสียงพยัญชนะตัวหน้าเพียงแค่ตัวเดียว เราลองมา อ่านดูนะคะ เช่นคำว่าอะไรบ้าง เสริม จริง เศร้า ไซ เห็นไหมคะเวลาเราอ่านเนี่ย มันจะออกแค่เสียงพยัญชนะตัวหน้าแค่ตัวเดียว และก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เปลี่ยนทรอทอทหารรอเรือเนี่ยเป็นเสียงซอโซ่
Wow.
เช่นคำว่าอะไรบ้าง สวด เป็นสวด ทรง เป็นทรง ทราบ เป็นทราบ และก็คำว่าสุด เป็นคำว่าสุด เห็นไหมคะเด็กๆว่าเวลามันเขียนนะคะ จะเขียนควบด้วยทอรอ แต่เวลาอ่านจำไว้นะคะเด็กๆ ออกเพียงแค่เสียงซอโซ่
Wow.
ไม่ยากเลยนะคะ เมื่อกี้คำควบกล้ำแท้เวลาอ่านคืออ่านควบ แต่คำควบกล้ำไม่แท้เวลาอ่านจะอ่านออกเสียงแค่พยัญชนะตัวหน้าเพียงแค่ตัวเดียว เรามาทบทวนกันดูนะคะ แบบฝึกหัด คุณครูมีให้เด็กๆทำลงในสมุดวิชาภาษาไทย ซึ่ง จะทำมาในรูปแบบแบบนี้ ให้แยกนะคะเด็กๆว่าคำไหนเป็นคำควบกล้ำแท้คำไหนเป็นคำควบกล้ำไม่แท้ และทดสอบอีก3ข้อ ง่ายๆเลย นี่คือข้อที่1นะคะคำถามมีช้อยให้เลือก4ตัวเลือก และข้อที่2และก็ข้อที่3ให้เด็กๆทำลงในสมุดวิชาภาษาไทยนะคะ โอเค สำหรับชั่วโมงนี้ ในเรื่องคำควบกล้ำเป็นยังไงบ้างคะ ไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะ ชั่วโมงหน้าคุณครูมีเรื่องอะไรมาให้ได้เรียนรู้ อย่าลืมกดติดตามคุณครูนะคะ แล้วก็ ตั้งใจเรียนกันด้วยนะคะสำหรับชั่วโมงนี้ คุณครูมีเนื้อหาสาระเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย